สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุง FC ทุกท่าน เฮ้ย ซองข่อยเอามา <laughs> พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนเที่ยง มื้อนี้ก็สิไปงานดองเนาะ งานดองหมู่ งานดองเพื่อนชายทุกคนเอ้ย หมู่แต่สมัยเข้าโฮงเฮียนนำกัน
สบายดีพี่น้อง
ไปกับพ่อน้องเดือน เอาพ่อน้องเดือนไป
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งครับ
บ่แม่นงานเลี้ยงรุ่นใด <laughs> งานแต่งหมู่ บ่าวขวัญกับเมียก็ไปก่อน กะแสนหาหมู่หลายคน เพิ่นก็ว่าไปตอน 11 โมงเนาะ เฮาก็เลย เอา ไปพ้อหมู่พ้อคู่ทุกคนเลย ออกการออกงานเนาะพ่อน้องเดือน
แม่น
แต่งโตแบบนี้ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่ ข่อยมาใส่เสื้อลูกไม้ เจ้าคือผู้เฒ่าดูว่าจัง
บ่คือ
คืออยู่ คือผู้เฒ่า
ธรรมดาส่ำนี้เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่งานทุกคนจ้า ก่อนจะไปก็แอบหลายรูปแล้ว
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย สาวมวยกับบ่าวขวัญก็มาพี่น้อง ฮะ ปะ พอแล้วซะ ไป เจ้าบ่าวเจ้าสาวหมู่แม่น้องเดือนมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็น่าสิเป็นเจ้าสาว หมู่คู่ อันนี้เป็นงานดองบ้านแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย ว่าเจ้าบ่าวนี่พี่น้องเอ้ย จ้า จ้า โดย โดย เจ้าบ่าว นี่แขกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ลืมกีตาร์โคโซแอร์มักไหมนะ
ตอนนี้ก็กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย เอา ขนมจีนเนาะ ภาษาบ้านเพิ่น อาหาร มีต้ม มีเนื้อพี่น้อง
อัน
มีลาบ
อันน้องซ้อยเอ้ย อันนี้มาทางพี้แน่เด้อ มีหยังข้าวปุ้นข้าวหยังอะไรเครื่องกับแกล้ม มีแต่น้ำมันดื่มกับเบียร์แล้วบ่ทันแล้วได้นี่ลูกเอ้ย จัดเส้นมานำแน่เนาะ
บ่ ข่อยเบิ่งซื่อ
เออ เชิญพี่เชิญน้องมานั่งแล้วก็
ท่านผู้ชม
บ่ได้ เบิ่ง ถือว่าบ่มีแขกเข้า เฮาก็ยับย้ายมาทางนี้เนาะ สิให้ยับมาเพื่ออุ่นอาภาข้าง
การอยู่การกินเนาะพี่น้องเอ้ย มางานดองเพิ่นเนาะ
ช่างตัดผมเฮาเนาะ ช่างภูมิเนาะ โอ้ย ลูกค้าเพิ่นหลายขนาดใด
เป็นแขกผู้มีเกียรติ
มื้อนี้ก็ยังมานั่งสอนร้อนอยู่ว่าอยากตัดผมว่าซั่น เนาะ ขออนุญาตเสียก่อนเด้อ ผู้ใดมาตัดผมมื้อนี้หั่น สิบ่ได้ตัดแล้วว่า
ช่างตัดผม ช่างตัดผม
สร้างครอบครัวเสียก่อน แล้วว่าหลายปีแล้ว หาเงินนี่ก็ได้ บ่มีผู้ใช้เงินซอย สิเอาหลานสาวผู้ข้านี่แหละมาซอยใช้ ฉะนั้นจึงขอลูกไผ่มาเฮือนเนาะ มาคูณฮั่งคูณมี
เสียงเว้าว่า
มาพาพ่อปู่แม่ย่าเป็นเศรษฐีได้มื้อนี้ได้
เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ขนมจีนนี่ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะเข้ามาติดแอร์แล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮามาแต่งานดองแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้สิต่อกับคลิปเฮาไปดองเลยเนาะ <coughs> มาพี่น้องเอ้ย ไปถ่ายอันคลิปอยู่งานดองกับแบตเบิดก่อนพี่น้อง ถ่ายคลิปบ่จบเนาะ ก็เลยมาเอาให้อันซีเบิ่งเลยเนาะว่าเขาเจ้ามาติดแอร์อยู่ในห้องเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เขาเจ้ามาตอนค่ำพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญกับสาวมวยก็ชวนไปหาเยื่องแมงจักจั่นอยู่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ก็ทันได้มา โอ้ย ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่ง แชร์เบิ่งเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิติดข้างพุ้น เพิ่นว่าสายมันบ่ถึงพี่น้อง เฮาเอาข้างนี้เลย นี่เด้ น่าสิ 80% แล้วแหละ ยังเหลือแต่ทางนอก ติดตั้งทางนอกให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาตอนค่ำ เพิ่นว่างานหลายช่วงนี้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย แอร์ก็เอาแบบน้อย
ต่ำเนาะเฮ้ย
ฮะ
ต่ำ
ต่ำบ่
ห้องมันต่ำ
เออ ส่ำนี้แหละ เป็นจั่งใด
ต่อไปบ่
<coughs> ส่ำนี้น่ะหนาวแล้วว่ะ ห้องส่ำนี้
ห้องส่ำนี้หนาวบ่
เออ ห้องส่ำนี้น่ะหนาว
บ่มักหนาวๆ หั่นแหละ
<laughs>
จั่งใดยาย
เนี่ย เฒ่าแม่มาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งดู เพิ่นมาแต่หาอันแหย่ไข่มดแดง มาเลย หยัง ไข่มดแดงบ่ ไข่เบิ่งดูหะ
มันไข่ก็ต้องไปอันใส่ไข่ใส่น้ำใส่ในพู้นแหล้ว
เออ บ่ได้มีน้ำ
บ่แล้ว
เดี๋ยวมันมีน้ำ
นี่น่าจะสั่นแล้ว
โอ้ จังหน่อยจังไป เพิ่นเฮ็ดแล้วเดี๋ยวจังไป เขาเจ้าก็ให้เขาเมือก่อน เขาเมือตามหลัง เขาก็แล่นตามหลัง เนี่ย
แต่งแล้วเลย
แต่งซะกะ มีแต่เจ้าหาแต่งซะ ฮะ
เอาบ่ถุงฮอง
เอาหั่นแหละ
ใส่เสื้อผ้าอันแหละ
นี่นะ มึงเอาตัวนี้แหละ มึงคือบ่เอาอันขวด
ก็เอาแต่ส่ำนี้แหละ ขวดบ่อึดดอก
สิไป แม่น้องเดือนน่ะปวดพี่น้องเอ้ย อยากไปเยี่ยงนางจักจั่นน่ะ โอ้ย
เป็นจั่งใดคักอยู่วะ
ดีนอน บ่ใหญ่บ่น้อย
ให้แต่เขาเจ้าเตี้ยนี่สองชั้น นี่
เรียบสองชั้น
ที่สองชั้นแล้ว เพราะว่ามัน
ชั้นทางนอกนี่แผ่นเรียบ ชั้นทางในนี่ อันยังกระดานบ่
มันก็น้อย มัน
กว้างเลย มัน
มันต่ำ
แผ่นเดียว แผ่นเดียวหั่นเด้ แผ่นใหญ่ๆ นะ
มันต่ำแล้วก็จะใส่อันนี้ก็
เออ มันก็ใส่อันยามันอันนั้นทิว
พอดีแล้วทำนะ ใหญ่หลาย
ลาวว่าห้องส่ำนี้น่ะหนาวลาวว่า อันมันมีอันระบบอันนั้นใด คันมันเย็นฮอดอันขีดจำกัดมันแล้วมันก็สิตัด ลาวว่ามันก็สิบ่กินไฟ
ขอมาก ขอมากหนาวๆ หั่นแหละ <laughs> หนาวไปเฒ่า มันฮ้อนมาหลายมื้อ
พี่น้องเอ้ย เด้ หน่วยแอร์ก็ได้ เพิ่นก็สิยกขึ้นใส่นี่แหละ ล่าสุดพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนฟ้าวอยากไปหาเยื่องพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาเงินไว้นำเฒ่าแม่ให้เพิ่นจ่ายค่าช่าง ไปเขาเจ้าเฮ็ดแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดแล้วจั่งให้เฒ่าแม่จ่ายให้ หรือว่าให้เฒ่าแม่เบิ่งพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนเนาะ แม่น้องเดือนนั่นสิไปหาเยื่องกับพ่อน้องเดือนก่อน ไปบ้านสะมวยพุ้นเนาะแม่น้องเดือน เฮาต้องเดินทางอีกไกลเติบพี่น้องเอ้ย เลยสิฟ้าวเดินทาง ตอนนี้ก็ 4-5 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อไปฮอด ไปลองเบิ่งพี่น้อง มีแต่บ่าวขวัญได้สิไป สะมวยบ่ได้ไป
ว่ากีบกว่าสู้ชีวิตแฮง
เพิ่งวึ่งอยู่เนาะ โอ้ย
เอาเงินมาติสิไปเฮ็ดผม
ฮะ
เอาเงินมาติสิไปเฮ็ดผม
เอาก็มื้ออื่นสิพาไปขายเสื้อผ้า <laughs> มื้ออื่นไปขายเสื้อผ้าอีก อิหยัง มีอิหยังก่อน มีแข่งคาโปอีก มื้อแลงนี่ลูกๆ เจ้าอยู่นำไผแลมื้อแลง ทั้งน้องเดือนทั้งน้องด้า มันแข่งคาโปกนะหอมได้แซ่บได้
ตำดิบ
<coughs> ก็บ่ควรแล้วหรือบ่เนาะ คือสิยัง งงเบิ่งทางช่างเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังผันนะ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ทั้งแอร์รถแอร์บ้านเพิ่นว่า ตู้หยอกตู้เย็น เครื่องซักผอกซักผ้าเพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาดุในบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ก่อน ใกล้สิสำเร็จเลยแหละพี่น้องเอ้ย
ເງິນນ້ອຍຂ້ອຍໃບຮ້ອຍຮອດ 500 ຕິ.
ຮະ?
ໃບຮ້ອຍຂ້ອຍຮອດ 500 ຢູ່. ຈັກແລ້ວ ຕອນເຂົາມາແລກແລ້ວນະ ເຈົ້າ
ຮອດ ຮອດ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຈົກເງິນອັນນັ້ນຂ້ອຍບໍ່? ເອົາໄປວຽກ.
ຍໍແອຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັ້ງແລກເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍໄດ້ ຊິໄດ້ມີຫ້ອງແອຄືໝູ່.
ມີແຕ່ຢ່າເປີດ ເອົາມາເປີດໄຟ.
<laughs> ມີໄວ້ຊື່ໆບໍ່? ມັນຖືກນ້ຳຟອກນ້ຳຝົນບໍ່ເປັນຫຍັງບໍ່? ໂອ້
ເປັນຫຍັງດອກ ຈັ່ງໃດອີແມ່ລາວກໍຫາຈອກມາປົກໃຫ້ <laughs> ຫາແຜ່ນຕັ້ງມາປົກໃຫ້
ເນາະ. ຜູ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດແຫ່ງກາງໂລ່ງໂຈ້ງເປັນຫຍັງເດ້ ແຖວຕຶກແຖວນັ້ນເຂົາເດ້.
ຕິດຮັບສາບຢູ່ບໍ່?
ຕິດຮັບສາບຢູ່. ມັນບໍ່ຢ້ານອາກາດກະບໍ່ເນາະ ເວລາເຂົາຕິດຫຼາຍໆອັນ.
ເອົາອັນນັ້ນຕິດ
ເພິ່ນມາກັນສອງຄົນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່າງກໍໄດ້. ເບິ່ງເພິ່ນຕິດຕັ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປເຮົາ
ໄປບໍ່ເຮົາ?
ໄປ ໃຫ້ທ່າແມ່ຫາຈ່າຍເງິນ.
ທ່າແມ່ເບິ່ງນຳເພິ່ນ.
ກໍເລີຍເຮັດຊິແລ້ວລະປຸບ ລືມເອົາເງິນໄວ້ <laughs> ໃຫ້ຊ່າງຫາເອົາມື້ອື່ນເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ຄືເປີດຍັງເປັນຢູ່ບໍ່?
ເປັນຢູ່ຕິ ມັນມີຣີໂມດມັນໄດ໋ເນາະ.
ກໍມີຣີໂມດ ມັນຈະມີແຕ່ປິດເປີດຊື່ໆນະຕິ ແມ່ນບໍ່ຊ່າງ?
ມີໂໝດໄວ້
ມັນມີໂໝດແລ້ວກໍວິທີໃຊ້ມັນແຫຼະ.
ຄືບໍ່ຖາມເບິ່ງມັນຈົບກ່ອນ.
ຖ້າເບິ່ງວິທີໃຊ້ບໍ່?
ເອີ ວິທີໃຊ້ມັນກ່ອນ.
ຖ້າລອງກ່ອນ.
ເອີ
ຖ້າລອງກ່ອນລາວເດ້ ລາວແຮ່ງເລັ່ງມື ລາວຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວ ລາວກໍໄດ້.
ເພິ່ນກໍຄ້ຳຄືກັນນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ
ກັບສູ່
ທັນຢູ່ດອກເຮົາກໍໄດ້.
ແລະຊ່າງມາຄ້ຳ ກຳລັງຊິໂທບອກ.
ສູ້ກັບບັກບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ແຕ່ວ່າບັກດິນນີ້ ແຕ່ວ່າ
ຍັງບັກດິນ
ແລະບໍ່ໄດ້ຢ່າງນ້ຳ ແຕ່ວ່າ
ຊິໄປ
ໄປສອງຄອນ.
ມັນກໍມີບັກຢູ່.
ນີ້ແຫຼະ
ບັກບໍ່ໄດ້ເຄື່ອນດອກ.
ເພິ່ນນະ ຖ້າເບິ່ງວິທີໃຊ້ກ່ອນ ເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ ຂ້ອຍກໍຢາກເຫັນ <laughs> ເຮົາກໍຢາກລອງເບິ່ງຢູ່. ນັ້ນເດ້ ຖ້າເບິ່ງບາດມັນແລ້ວອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແອກໍຕິດທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້ ແອກໍໄດ້ ເຢັນຢູ່ແມ່ນ້ອງເດືອນ?
ເຢັນ.
ຮະ?
ເຢັນ.
ເຢັນ. ໂອ້ຍ ແອແລ້ວປຸບກໍມາເຊັດປັບອີກໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຊິເຂົ້າມານອນໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືນນີ້ <laughs> ຄືນແລກ. ເອີ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หาเงิน 1 ปี
ได้แอร์เครื่องหนึ่ง ได้ส่ำนี้ก็เอาแล้ว มันก็เสียงก็บ่ได้แฮงเนาะเฮ้ย เงียบเนาะ แอร์ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย จะได้ก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย กราบสบายดี พ้อกันตอนหน้าพี่น้อง